กต์ 3 Sufficiency Economy Project เรื่อง ออมที่ดีมีเงินเก็บ ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแบบมีเหตุผล ส่วนที่ 1 ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาชี้ถึงแนวการดำรงอยู่และปฏิบัติของประชาชนในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับครอบครัว ระดับชุมชน จนถึงระดับรัฐ ทั้งในการพัฒนาและบริหารประเทศให้ดำรงไปในทางสายกลาง โดยเฉพาะการพัฒนาเศรษฐกิจ เพื่อให้ก้าวทันโลกยุคโลกาภิวัตน์ เศรษฐกิจพอเพียงสามารถสรุปออกเป็น 3 หลัก คือ การมีความพอประมาณ มีเหตุผล และภูมิคุ้มกันที่ดี ซึ่งทั้ง 3 หลักนี้จะต้องตั้งอยู่บนรากฐานแห่งความรู้ และต้องมีคุณธรรม หลักเศรษฐกิจพอเพียงสามารถสรุปออกได้ 3 หลัก คือ การมีความพอประมาณ การมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกันที่ดี ซึ่งทั้ง 3 หลักนี้จะต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานความรู้ และความมีคุณธรรม 3 ห่วง 2 เงื่อนไข พอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดี นำไปสู่ความรู้ ความรอบคอบ ความระมัดระวัง คุณธรรม ซื่อสัตย์สุจริต ขยันอดทน สติปัญญา แบ่งปัน เศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม สมดุล พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลง ส่วนที่ 2 การนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตของตนเอง หรือครอบครัว แนวทางการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ 2.1 ใช้จ่ายเหลือค่อยเก็บออม เป็นการทำรายรับรายจ่ายให้มีการเก็บจากการใช้เงินในชีวิตประจำวัน จากเงินที่คงเหลือ 2.2 ออมเหรียญ 5 และเหรียญ 10 เหรียญ 5 และเหรียญ 10 เป็นเหรียญที่มีอยู่เยอะมาก และใช้จ่ายในชีวิตประจำวันในการซื้อของต่างๆ เหรียญ 5 และเหรียญ 10 เป็นเหรียญที่น่าออมและเก็บง่ายที่สุด 2.3 ตารางออมเงินให้ถึงเป้าหมาย ตารางออมเงินนี้สามารถใช้ได้ทุกวัยและทุกคนสามารถกำหนดเป้าหมายว่าจะเก็บเงินได้กี่บาท เช่น เก็บ 1,000 บาท แต่เก็บวันละ 1 บาท 2 บาท หรือ 10 บาท ตามที่ตารางกำหนด เมื่อครบก็จะได้เงินตามเป้าหมายที่กำหนด 2.4 ออมเงินแต่แบงค์50 เนื่องจากแบงค์50 เป็นแบงค์ที่ไม่ค่อยเจอกันบ่อยๆ เลยเป็นทริคในการเก็บออมเงินเมื่อเจอแบงค์50 ให้เก็บไว้ไม่ให้ใช้และออมเก็บไว้ ส่วนที่ 3 ผลการดำเนินงานรายบุคคล 2.1 ใช้จ่ายเหลือค่าเก็บออม นางสาว Thitinan Kongnan รหัสนักศึกษา 644701050 สรุปผลการดำเนินงานระยะ 3 กันยายน 2566 ถึง 30 กันยายน 2566 มีรายรับ 1,100 รายจ่าย 3,050 และเงินที่เหลือออมทั้งหมด 2,050 บาท 2.2 ออมเหรียญ 5 และเหรียญ 10 เหรียญสาวธนัชชา สุริยวงศ์ รหัสนักศึกษา 644701086 สรุปผลดำเนินงานระยะ 3 กันยา 2566 ถึง 30 กันยายน 2566 เหรียญ 5 บาท 30 วันเท่ากับ 150 บาท เหรียญ 10 บาท 30 วันเท่ากับ 300 บาท รวมเป็นเงินออมที่ได้ 450 บาท นายธนากร ปานดอนลาน รหัสนักศึกษา 644701088 สรุปผลดำเนินงานระยะเวลา 3 กันยายน พ.ศ. 2566 ถึง 30 กันยายน 2566 เหรียญ 5 บาท 30 วัน เท่ากับ 150 บาท เหรียญ 10 บาท 20 วัน เท่ากับ 200 บาท รวมเป็นเงินที่ออมได้ 350 บาท 2.3 ตารางออมให้ถึงเป้าหมาย นางสาวธัญพิชชา สุทาทัศน์ รหัสนักศึกษา 644701090 สรุปผลดำเนินงานระยะ 3 กันยายน 2566 ถึง 30 กันยายน 2566 ออมได้ 500 บาท นายณัฐวุฒิ ศิริ รหัสนักศึกษา 644701063 สรุปผลดำเนินงานระยะ 3 กันยา 2566 ถึง 30 กันยา 2566 ออมเงินได้ 1,000 บาท 2.4 ออมเงินแต่แบงค์ 50 นางสาวเบญจรัตน์ มีจันทร์ รหัสนักศึกษา 644701118 สรุปผลดำเนินงาน ระยะเวลา 3 กันยา 2566 ถึง 30 กันยา 2566 ออมแบงค์ 50 18 วัน เท่ากับ 900 บาท ออมเงินได้ 900 บาท
ข้อเสนอเพื่อการพัฒนา ภาคครัวเรือนควรตระหนักถึงความสำคัญของการออมเงิน โดยควรเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในการบริโภคและการออม โดยพยายามลดการบริโภคสินค้าฟุ่มเฟือยลงและการเก็บออมมากขึ้น 2. รัฐบาลควรเร่งสร้างผลิตภัณฑ์การออมรูปแบบใหม่ๆ การพัฒนาระบบการออมภาคบังคับและการออมภาคชุมชน การสร้างรายได้ที่มั่นคงสำหรับประเทศชาติ ตลอดจนการปลูกฝังนิสัยรักการออม การประหยัดและการใช้จ่ายอย่างพอเพียงเป็นต้น เพื่อเป็นแหล่งเงินทุนสำคัญในการลงทุน แม้ในภาวะเศรษฐกิจถดถอยก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งเงินจากต่างประเทศค่ะ สรุป ออมที่ดีมีเงินเก็บของนักศึกษาภายในกลุ่มพบว่า การทำรายรับและรายจ่ายของการเหลือใช้ค่อยเก็บออม การออมโดยการเก็บเหรียญ 5 และเหรียญ 10 สะสมแบงค์ 50 และตารางออมเงินให้ถึงเป้าหมายนั้น ทำให้เรามีระเบียบวินัยในการใช้เงินมากขึ้น และมีความรับผิดชอบในการออมได้ดี การออมที่มีเงินเก็บมีความสอดคล้องกับเศรษฐกิจพอเพียง คือ ความพอประมาณ ความมีเหตุผล และภูมิคุ้มกันที่ดี จนนำไปสู่ความซื่อสัตย์ต่อตัวเองและสังคมค่ะ